อืมเฮ้ย เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่ท่านผู้ชมมาเด้อมากินนำกันเด้อมื้อนี้สิตำหมักฮงสู่กินแซ่บๆโลดนี่ตำหมักฮงใส่เครื่องหลายๆใส่หมักเอิกหมักเล่นนี่นะหมักนาวหมักเผ็ดหมักเผ็ดอันใส่ทั้งหมักเผ็ดอันแห้งแล้วก็หมักเผ็ดสดนะแล้วก็พูดนะโอ้เป็นสาสะอ่อนอันนี้นะอันนี้อันแม่แม่อันแม่ของเซียวเนาะเพิ่นฝากมาให้มาให้กินหมักเอิกนี่นะคักสุดมามามาเตอร์เริ่มตำกันเลยมื้อนี้นะสิตำแบบลาวๆสิตำใส่น้ำปูตำแบบสไตล์คนลาวรสนี่นะแซ่บๆรสมื้อนี้ เบิ่งใส่ก่อนอื่นข้อยก็สิใส่กระเทียมนี่ก็ลงไปกระเทียมมักกระเทียมหลายบ่มักหลายบ่
ตามใจ
<laughs> ใส่กระเทียมหลายๆแล้วมันจังหอม นี่ค่ะบ่ได้นี่ อันอายิโนโมโตะโอ้ยอายิโนโมโตะไปทางไหนล่ะชูรสชูรส
เออ อันนั้นน้ำตาลอันนี้
อันนี้ชูรสเนาะห่วยคือเหลือหน่อยแท้
เออ ว่ามันหัวหัวน้ำอันนั้นได้หัวเสื้อมันได้
อุ้ยแต่ละ แม่นหวะ
ใส่บวงหนึ่งนี่
เออมันสิบ่อันคักปานหยังพุ่นว่านี่นะอ่ะใส่หมักเผ็ดเออหมักเผ็ดลงไปแซ่บๆน้ำกันพี่น้องตำแบบลาวๆอันนี้พอดีมาเจอน้องมันขูดอันหมักฮุงไว้เรียบร้อยแล้วฟักหมักฮุงไว้เรียบร้อยเลยนะก็เลยเอาของมันมาตำใส่อันนี้ก่อนเนาะน้ำตาลเอาอยู่อ่ะ
เออ น้ำตาล
น้ำตาลหน่อยนึงเนาะ
เออ
ใส่น้ำตาลจักอุ้ยอันนี้อันอย่างน้ำตาลเนาะ
แม่น้ำตาล
โอเคนึกว่าแป้งนัว
นั่นเป็นนัวนะ
เออแป้งนัวนี่บ่ต้องห่วงแป้งนัวนี่ขาดบ่ได้ใส่แน่นอน <laughs> นี่บวงเดียวบ่
เออบวงเดียวก่อนบัดซีมแล้วก็จะค่อยใส่อีก
บ่ เอ้าอันอย่างเกาะเก่งใจใส่บวงครึ่งซะ <laughs> เฮ้ยคักหลายอ่าแล้วก็ยวกยวกให้แม่บัดนี้นะอืมจับกล้องดีๆเด้อมันจะสั่นเด้อ
เออ
<laughs> เอออันนี้ให้อันเอื้อยให้พี่สาวเพิ่นมาอันน้าสาวเพิ่นอันถ่ายให้อืมเออเดี๋ยวใส่น้ำปูพร้อมน้ำปูมาใส่เลยแบบนี้นะปูกังเอาเอ้ยน้ำปูหอมหอมนี่ใส่น้ำปูประมาณนี้สูตรลาวๆใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยบ่ใส่แต่ตอนมาเข้าเฮ้อ
ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> แต่อันแต่ว่าอันหลังๆนี่ได้ยินว่ามาเข้าเขาก็ใส่เลยได้อันชูรสนี่นะ <laughs> เอ้ยก็ยังว่าบางคนเขาก็ว่ามาเข้าก็ใส่อยู่เด้อมาเข้าก็ให้มันมันนัวว่าซั่นเด้
เออ
เออก็หัวกากๆเลยล่ะเงือดไหลสิว่าเด้อบ่ใส่แต่ตอนมาเข้ามาเข้าก็ใส่ละเด้ออันแป้งนัวแต่หัวเนาะตำมะเขือก็ยังบ่แล้ว อาด หอมขนาดหอมน้ำปู เออเห็นอยู่วะ
เอ็น
<laughs> ให้ท่านผู้ชมเบิง มาแบบนี้สิอันนั้นเอามีดก่อนเด้อ เออ อยู่ใส่ละมีดนะ
นี่นี่นี่น่ะน่ะ
ใส่ มีด โอ้เป็นตาย่านแทมีดนี่ก็ได้ เอ๊บ มายกขึ้นเนี่ยเออ นะ นี่ ใส่มักเลน มักเล่นอันนี้มักเล่นอันลาวเนาะเล่นบ้านเขาเนาะ
เออ
เล่นอัน ปลูกนะ บ่แม่นมักเล่นจีนเด้ มักเล่นจีนมันสิหน่วยใหญ่เนาะ
อืม
นี่ แซ่บมักเล่นนี่นะใส่ตำบักหุ่ง อืม มักเล่นนี่ก็แซ่บมักเล่นคันใส่ตะคัน คันตำบักหุ่งบ่มีมักเล่นเนี่ยคือบ่อันนั้นเนาะจะว่าบ่
มันก็แซ่บ
บ่แซ่บมักเล่นมันมีอันรสอูมามิอยู่ในโตเด้ซุมเจ้าเอ้ย มักเล่นนี่นะ ซอยไป มาอ้วนลวกกับอีโบโลดมื้อนี้นะ มาเลื่อนลวกกับอีโบ Channel โลด
จุงไว้ให้อีให้มันตับเองวะ เนี่ยบักเล่นนี่ไว้ให้มันหน่วยหนึ่งเออ
อันอีวีวะ เออไปซื้อใหม่มันใหม่ก็ได้
อันนี้ไว้ให้มันหน่วย
ยังไปซื้อใหม่มันใหม่เอาใส่หลายๆรสมันสิบ่แซ่บ <laughs> ใส่หลายๆรสเราจะไปซื้อใหม่มันใหม่อืมไปซื้อใหม่มันใหม่ พอดี นั่นมักเอิกที่ได้ปาดจังได๋ใส่
เออแต่สละเออ
จังซี่บ่ะ เออ มาคักเถอะล่ะแก่นมันก็ใส่อยู่อ่ะ
ใจ
ใส่บ่มันจังแซ่บเนาะ
อืม มันสมน้ำแกงมาเลย
โอ้ มันกะบางเทื่อกะบ่มีมักนาวก็ใส่มักเอิกแทนเนาะ
อืม
ก็ได้ อะ คักอยู่ตัวละ เออ
<laughs>
<laughs> คักหลาย ใส่หลายปานใดนี่ใส่หลายมันสิบ่ส้มว่ะ
ส้มแท้
โอ้ ฉันใส่หน่อยเดียวพอเนาะประมาณนี้พอ
อืม
จังนั้นมันสิส้มโพด ส้มมันก็ส้มแซ่บเนาะ อันมันส้มบักเอิกเอานี่ พอก่อน นาว นาวก็สิซอย เป็นตอนเป็นตอนใส่น้ำนาวเลย เมาค้าง <laughs> เมาค้างเมื่อคืนนี้นะโอ้ยแกนลงไปน้ำละ ยิบแกนทิ่มก่อน เมาค้างนี่แหละ โอ้ย แกนตกไป แกนหนึ่งโอ้ยสร้างมาเถอะ <laughs> นี่ มักหุ่งหน่อยบ่เนาะพอดีเลยเนาะ
ก็ดีๆค่ะปุ้นเขาก็มี
ใส่เครื่องหลายๆอืมข้าวปุ้นก็มีซุมเจ้าเอ้ยบ่ต้องห่วง บีบน้ำใส่ ใส่เปลือกมันพร้อมมักนาวนะเปลือกมันนี่ดีมีวิตามินมีอันนั้นพร้อมนี่มีกรดอะมินอันเมนู <laughs> เออ
มาละอีวีมาแล้ว
วีเอ้ย อย่าซูฟ้าไปใส่เด้อกินตำมังฮุงไว้ก่อนเด้อแซ่บๆนี่นะ
เห็นมันบ่ นี่บ่เห็นเออพอดี บ่เห็นละ
เอ้ย วัวรั่วซะ
ปลาแดกปลาแดกใส่ปลาแดกใส่
อันอื่นก็สิ ปลาแดกใส่เนาะเดี๋ยวกัน
อุ้ยน้ำลายเหยน้ำลายเหย
โอ้ยตาแซ่บ น้ำลายเอ๋ยมาเห็นบ่นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ปลาแดก ปลาแดกใส่หลายบ่นี่นะ
เอาเห็ดสั้นๆเนี่ยแม่ปลาแดกก็ได้
สั้นๆก่อนเนาะโอ้ยลืมเขย่า
เออ <laughs> เออ
คักหลาย เออ นี่เอาถ่ายถ่ายถ่ายทางนอนแม่
เอามันบ่เห็นหน้าเจ้าเด้
เออว่ะ
เออ
ว่าเป็นหยังเจ้าไหนมันสิปิ้นไปปิ้นมาได้กล้องนะ
ปีนแท้
<laughs> เออนั่นแหละ
ปีนกับย่ามันตัว
โอเคโอเคเอาปิ้นปิ้นไปทางเก่าเออถ่ายอย่างสิ
เอาเอากุ้งมาใส่
ข้าเจ้าจังอันนั้นเอาโกงโกกมาแกนโคกเจ้ามันโบใหญ่พอ
โคกปลาแกน อ้าวปีนอีกละ
ฮะใส่ เออนั่นแหละปีให้ให้ถ่ายจังซี่มันจังอันนั้น
มันหลุดมือเมื่อกี้นี่นะ
ว่าบ่เป็นหยัง <laughs> ดิ อืมลองซีมึงดู เด้อ อืมแซ่บ คือมาแซ่บแท้ละเธอ อืมแต่แต่แต่
มึงแกนมันสิเหียลงเด้อ
เจ้าซีมึงดูมึง
แซ่บแล้วแซ่บแล้วเอาบะฮุงใส่เลย
เดี๋ยว หุงใส่เลยบอก
อืม
อืมป้าดแซ่บค่ะ หุงใส่ก่อน เอิกพอแล้วเนาะเอิกเนาะ
อืมเก็บออกเลยค่ะ
อืม อันนี้ก็เก็บออก
เก็บออกเลยซะ
อ๋อ
อืม
ใส่หมดนี่
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ข้าวปุ้นก็มีแล้วข้าวปุ้นกินแยกเนาะ
เออ
นี่ อุ้ยวัวรัว เออจับให้นะ <laughs> บักฮุงเห็นอันนกพิราบมัน <laughs> นกพิราบมันบินมากินกับว่าสั้น
แซ่บ
ฝากไว้นี่เออบ่อันอย่างเกาะบ่เอาอย่างโปก อืมเอาซีมึงบัดนี้นะเอาซีมึงดู
อุ้ ย ยั่วๆจ้า
อืมอุ้ยแซ่บ เห็นบ้าง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บปะ อืมสุดยอด
ไปเลยนะ
อืมโอเคโอเค เอาใส่อันนั้นเลย ใส่พระธาตุ ถาดเก่ามันนี่แหละ ล่างสะดุ้งสะดุ้งหน่อยนึงก่อน ล้างสะดุ้งสะดุ้งหน่อยนึง โอ้ยเป็นตาแซ่บ เบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนทอก เบิ่งตอนทอกไปพี่น้องโอ้ยโอ้ยทอกทั้งที่แม่ท่านผู้เห็นผู้ชมเห็นเนี่ย โอ้ยเป็นอ้วนรั่วสะสุมเจ้าเอ้ยมึงนะ ตายตายตาย
เรื่องนัว
อุ้ยเบิ่งสีสันเบิ่งไม่เป็นตาแซ่บคัก
เรื่องนัวบ่ให้เว้า
อืมตาย ตาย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 แล้วก็อันนี้พักกินกับนี่นะเอ้ยมีผักคะแล้วก็อันใบอันนี้เนี่ยเออซอยใบอันนี้ใส่เนี่ยซอยใบอันนี้ใส่เนี่ย ซอยใบอันนี้ห้อยหน้า ซอยอันใบอันนี้ห้อยหน้าแมน ซอยใส่ห้อยหน้า นี่เอา หอมเป๋ ผักหอมเป๋ตำมะฮุ่งนี่อันใส่ผักหอมเป๋นี่แซ่บแซ่บเด้ อืม เออซอยใส่ เออเป็นตาแซ่บ เฮ้ย อุ้ยลืมเขียบหมูได้ปะนี่นะแคบหมูใส่แน่แคบหมู อีกรส เออ อืม วะลวะซะ เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่ท่านผู้ชมมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ โอเคโอเคเอาไทยเฮาเนี่ย ฝั่งนี้สิลาท่านผู้ชมก่อน โอเค พี่น้องสุมเจ้ามือบังมือบัง สำหรับคลิปนี้กับนี่แหละมาไทยเนาะมาหามาไทยหากก็ฮอดมื้ออันวานนี้ตอนเช้าเนาะตอนสิบสองโมงเช้าจ้ะนี่แหละมาไทยแล้วมื้ออื่นสิไปลาวเออมื้อวันจันทร์สิไปลาว ก็ได้มากินตำบักหุ่งนี่แซ่บๆนี่น้ำกันโอเคสำหรับคลิปนี้คันผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์ให้โบน้ำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้โบเด้อ โอ้ยอันสมปากกินแล้ววันนี้นะสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย